ได้เวลากลับไปที่เดิม ช่องน้ำยอน โอ้ มาอยู่นี่ 2 เดือนกว่า แต่ว่าเฮ็ดงานนำลูกพี่คนนี้รวมๆ แล้วก็ 5 ปีแล้วไป มีพบก็มีจาก เอ้า เก็บเต็นท์คืนตัวบัดนี้ คืนเก่าบ่เนาะ เฮ็ดได้คือเก่าบ่ล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางยูทูบ แล้วก็ทั้งพี่น้องทางเพจสนอง วรรณษา นักล่าเงินวอนทุกท่านด้วยครับเด้อ มื้อนี้วันที่ 19 เนาะครับเนาะ วันที่ 19 ก็เหมือนว่าจะมีการลุ้นนายกอีกแม่นบ่มื้อนี้ สำหรับสนอง วรรณษามื้อนี้ก็ได้กำหนดจะกลับไปทำงานที่โรงงานเดิมนะครับพี่น้อง หลังจากมาอยู่นี่ได้ 2 เดือนกว่าเนาะครับเนาะ มาซอยงานลูกพี่อยู่นี่ 2 เดือน ก็จะได้กลับขึ้นไปช่องน้ำแล้วหม่องเก่าแล้วเนาะครับเนาะ หลังจากที่บอกว่าจะทำถึงวันที่ 20 แต่ว่าทางพุ้นโทรมาบอกว่าให้กลับมื้อนี้เลยว่าซั่น ลูกพี่มาบอกด่วนๆ เมื่อกี้นี่ ถึงเวลาที่จะกลับไปรับใช้ชาติแล้วนะครับ ต่อไปก็สิกลับไปอยู่ช่องน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เก็บที่นอนก่อน ไวกว่ากำหนด ทางพุ้นโทรบอกมาว่า ให้กลับมื้อนี้เลยว่าซั่นเด้ ทางพุ้นโทรมาว่าซั่น ที่แรกว่าสิอยู่ฮอดมื้ออื่น ลูกพี่มามื้อนี้ มาหั่น เอา ว่ากันไปเนาะครับเนาะ มีพบก็มีจาก เอ้า เก็บเต็นท์คืนตัวบัดนี้ คืนเก่าบ่เนาะ อันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็เก็บเกือบบ่แล้ว มื้อนั้นก็เฮ็ดใส่เกือบบ่แล้วเด้มื้อนั้น มื้อนั้นก็เฮ็ดเกือบบ่ได้เด้ เฮ็ดผู้เดียวเนาะ เอาตายแล้ว ได้เวลากลับไปที่เดิม ชองนัมยอน โอ้ มาอยู่นี่ 2 เดือนกว่า แต่ว่าเฮ็ดงานนำลูกพี่คนนี้รวมๆ แล้วก็ 5 ปีแล้วไป 5 ปีกว่าๆ อยู่นำโรงงาน อยู่โรงงานเก่านำแกมาก็ 5 ปี แกย้ายมาโรงงานใหม่ก็นำมา แกนำแกมาอีก มาที่นี่ก็ถึงเวลาผมสิกลับคืนไปแล้ว กลับไปอยู่โรงงานเก่า กลับไปรับใช้ชาติที่เดิม เอา จักผู้ใดสิได้มาอยู่นำลาวอีกก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย แต่ถึงเวลากลับผมก็ต้องกลับละ กลับไปหม่องเก่าผม สู้กันต่อไปอีกปีกว่าพี่น้อง เอา ผู้ใดอยู่ไสก็ให้หมานๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาฮอดช่องนำแล้ว <coughs> ข้าวของเครื่องใช้อิหยังต่างๆ ก็ปลอดภัย คนก็ปลอดภัย กลับมาที่เดิม เต็นท์ก็อยู่ตรงนี้ <laughs> กระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าของกินที่เหลือมาจากพุ้นก็มาฮอดอย่างปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ เอามาสู้ต่ออยู่ช่องนำอีกจักปีหนึ่ง ถ้าโรงงานไปรอดนะครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังหัวหน้าเว้าว่า เขาก็เที่ยวมาเบิ่งเครื่องอยู่สองรอบสามรอบแล้ว เขาเที่ยวมาเบิ่งเครื่องนะครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ผมก็คืออยู่ไป ก็อยู่ไปจนว่าเขาให้กลับบ้านพุ้นล่ะ ก็บ่ได้นั่นแล้วล่ะ ก็อยู่ฮอดมื้อใดก็มื้อนั้นเนาะ ของเอามาฮอดยังบ่ทันได้ขนเข้าห้องเลย เต็มอยู่ <laughs> หุ่นจักรยาน จักรยานก็เอาไปนำ เขากลับขึ้นมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วชองนำยอนนะครับ กลับมาโรงงานเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่ส่งกำลังใจให้สนอง วรรณษาตลอดมานะครับผม เตรียมของเตรียมหยังแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ผมทำงานกับลูกพี่คนนี้มารวมแล้วก็ 5 ปี อยู่ที่โรงงานเก่า 5 ปี แล้วก็มาต่ออยู่นี่อีก 2 เดือนกว่านะครับ ก็สิได้ออกจากเพิ่นแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เว้าอีกแล้วว่าต้องรับโทรศัพท์ฉันนะ ฉันจะให้คุณมาช่วยฉันบ่ ฉันบ่มีคน งานฉันต่อไปมันจะยุ่ง มันจะเยอะ ว่าซั่นว่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่ากะจบบริบูรณ์ ผมกะอยู่กับแก ทำงานกับแกจบครบแท็กของแกแล้ว ที่แกขอผมจากนายจ้างนะครับพี่น้อง เอากะว่ากันไปเนาะครับเนาะ นี่แหละคือชีวิตของแรงงานไทยในเกาหลีอีกชีวิตหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งของสนอง วรรณษานะครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไสกะขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย ให้โชคดีทุกคน ให้เจอนายจ้างดีๆ ให้เจองานดีๆ สำหรับผมนี่บอกเลยว่า ผมมันกะงานบ่ค่อยมีโอ มันกะได้เงินกะได้บ่หลาย แต่ว่ากะผมกะพอใจของผมแค่นี้เนาะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดอยู่ไสกะขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อ โอ้ย ยุงกะหลายพอยุงครับผม กะประมาณนี้ครับ นี่คือบรรยากาศที่ผมกะเก็บกระโปรงกระเป๋า เก็บเต็นท์เก็บหยังเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อ กะนี่ล่ะ มีประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวกลับไปซองนัมค่อยว่ากันใหม่ มีหยังค่อยเว้ากันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย สั่งนี่เลย